ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ให้กับเจ้า คาวาซากิ er6n นะครับ ตัวนี้ของผมก็เป็น er6n ปี 2015 เจ้าโครงแดง ก็ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องที่ผมใช้ก็จะเป็นของ เอล สำหรับคาวาซากินะครับ ก็เจ้า ER ตัวนี้ก็ ใช้ประมาณ 2 ลิตร ก็ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำมันน้ำยาฟลัชชิ่งเครื่อง ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำมันสารเคลือบ MS2 Shooter ก็จะเป็นคุณสมบัติก็น่าจะเป็น สารเคลือบ เพิ่มประสิทธิภาพให้น้ำมันเครื่องและสารเคลือบเครื่องให้แบบ ลดการสึกหรอประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไป ฟลัชชิ่งก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ตอนนี้เป็นน้ำยาฟลัชชิ่งเดี๋ยวก็เติมน้ำยาฟลัชชิ่งไว้ก่อนนะครับ ง่ายๆเลยครับขวดโค้ก โอเคครับ เดี๋ยวสตาร์ททิ้งไว้15 นาทีมาดูกันครับ โอเคครับ ครบ 15 นาทีหลังจากที่เราเติมน้ำยาฟลัชชิ่งลงไปในเครื่องนะครับ เดี๋ยว จะมา ถ่ายน้ำมันเครื่องดูนะครับ ว่าจะ มีลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยว ประแจที่ใช้ขันก็ใช้เบอร์ 17 นะครับ น้ำมันที่ออกมาก็เป็น น้ำมันที่ผมใส่น้ำยาฟลัชชิ่งผสมลงไปนะครับ แล้วผมสตาร์ททิ้งไว้ 15 นาที แล้วก็ขันน็อต ออกนะครับ แล้วก็ จะเป็นน้ำมัน ที่ว่าผสมน้ำยาฟลัชชิ่งออกมานะครับ มาดูน้ำยาที่เราฟลัชชิ่งกันเมื่อกี้นะครับ น้ำมันเครื่องที่เราฟลัชชิ่งใส่น้ำยาฟลัชชิ่งลงไปดู มันเหมือนมีคราบพวกเขม่าคราบตะกอนอะไรออกมาด้วย ผมว่ามันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยครับ โอเคครับ กล่องน้ำมันของผมที่จะใช้ก็เป็นของ Full Laser นะครับ รหัส FR 303ที่ผมเลือกใช้เพราะว่ามันสะดวกง่ายตรงนี้มันจะเป็น จุกน็อตประแจเบอร์ 17 ใส่แล้วก็ขันได้เลย แบบนี้ โอเคครับ มาใส่กันครับ โอเคครับ มันง่ายสะดวกตรงนี้ครับ ประแจเบอร์17ขันได้เลย ไม่ต้องขันแน่นนะครับ ขันพอตึงๆมือมันมียางโอริงอยู่แล้วครับ แต่ของผมที่ว่าถอดคอท่อออกเพราะว่ามันต้องถอดออกครับ ถ้าไม่ถอดออกมันใส่ไม่ได้มันติดกองมันยาว โอเคครับ เมื่อเรา เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องใหม่แล้ว เดี๋ยวเรามาปิดน็อต อุดน้ำมันเครื่องไว้ครับ ตำแหน่งน็อตอุดน้ำมันเครื่องมันก็อยู่ใต้สเตอร์หน้านะครับ อยู่ข้างมันมาข้างล่าง นี่ โอเคครับแน่นแล้วครับ ไม่ต้องแน่นมากพอตึงๆมือนะครับ แน่นมากเดี๋ยววันหน้าไขไม่ออก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันครับ ครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันครับ ของเอี้ยวสำหรับคาวาซากิโดยเฉพาะนะครับ น้ำยาก็จะเป็นออกสีเขียวๆครับ เห็นไหมครับสีเขียวๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาเติมกันเลยครับ ครับก็เจ้า คาวาซากิ er6n ก็ ใช้น้ำมันเครื่องประมาณ 1.9 ลิตรนะครับ ผมก็สั่งซื้อมา 2 ขวด ขวดละ 1 ลิตรนะครับ ก็ระหว่างเติมไปก็ต้องตั้งรถให้ตรงครับ ดูให้น้ำมันอยู่ระดับกึ่งกลางของตาแมวนะครับ โอเคครับระดับกึ่งกลางของตาแมวเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะเติม น้ำยาเคลือบ อีกทีหนึ่งครับ ครับตัวนี้ก็เป็นสารเคลือบเครื่องของ Liqui Moly นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลดแรงเสียดทานในเครื่องนะครับ แล้วก็ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิง และลดการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับ ผมว่ารถที่มี CC สูงๆครับน่าจะควรเติมตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันช่วยลดแรงเสียดทานได้ดีนะครับ บีบ น้ำยา มันก็ออกสีแบบสีดำ สารเคลือบเครื่องของ Liqui Moly ตัวนี้นะครับ1หลอดมัน20 ml นะครับ ผมก็ เติมไป 2 หลอดก็เป็น 40 ml นะครับ 1 หลอด 20 ml ใช้ต่อ น้ำมันเครื่อง 1 ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายระบายไอความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ มันช่วย ให้แบบขับระยะไกล เวลาขับระยะไกลความร้อนมาสะสมในห้องเครื่อง ในห้องเครื่องของน้ำมันเครื่องมันเลยช่วยระบายความร้อนของ ห้องเครื่องได้ครับ โอเค ตึงๆ โอเคครับ เดี๋ยว ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองมาสตาร์ทเครื่องดูฟังเสียงกันนะครับ ตอนนี้ผมลองสตาร์ทเครื่องดูแล้วนะครับ เสียง มันนิ่งกว่าเดิม เงียบกว่าเดิม เดี๋ยววอร์มเครื่องไว้สักแป๊บนึงครับ ให้น้ำมันเครื่องมันขึ้นไปเลี้ยงพวกลูกสูบ แป๊บนึงครับ โอเคครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการรีวิว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ฟลัชชิ่งเครื่อง เปลี่ยนไส้กรองใหม่ แล้วก็ สารเคลือบเครื่องของ Liqui Moly นะครับ โอเคครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดติดตามและกดถูกใจ ช่องใหม่ด้วยนะครับ ช่องผม I Arm Channel ครับ ขอบคุณครับ